พื่อนบ้านผมปกติที่บ้านจะใช้รถคันเดียว Honda CR-V Gen 5 นะครับ คือแม่บ้านเป็นคนใช้รับส่งลูก แล้วตัวพ่อบ้านขี่รถจักรยานยนต์ Honda Forza 300 นะฮะไปทำงาน
วู
แต่ตอนนี้มีเหตุเกี่ยวกับเรื่องงานที่ต้องไปทำงานไกลขึ้น ใช้จักรยานยนต์ไม่สะดวกและอันตรายเลยมีความคิดอยากจะได้รถมือสองสักคันมาให้แม่บ้านใช้แทนไว้ไปรับส่งลูกนะครับพี่เขามีความสนใจMercedes-Benz
อืม ครับ
B-Class W246 Facelift โอ้ไปหามายังไง
ฮะ
อื
วะ ตัวรถเป็นไงบ้างครับ ผมอ่านรีวิวตัวก่อน
ม
Facelift ในเว็บไปถือเป็นรถที่น่าสนใจเลย แต่ถ้าณปัจจุบันที่เป็นมือ 2 โอเคไหมครับ แม่บ้านใช้ไว้ไปส่งลูกไปโรงเรียนไปกลับวันละ 20 โล และไปซื้อของที่ห้าง พี่เขาเห็นราคาตอนนี้น่าสนใจ ถ้าซื้อมาเตรียมเงินไว้เผื่อซ่อมอีก 100,000 เพียงพอไหมครับ ปัญหาจุกจิกไหมครับ ถ้าไม่ดีมีตัวเลือกหรือมีคันอื่นแนะนำไหมในงบ 500,000 อยากได้รถทรงกล่อง ไม่เอา Suzuki Ertiga Mitsubishi Xpander
โอเค กูเข้าใจละ คืออย่างนี้นะ B class เนี่ยปัญหาของมันอย่างหนึ่งคือ
โอ้
มันแชร์แพลตฟอร์มกับ A class น้ำมันกรุณาเติม 95 เท่านั้นนะ และถ้าทำได้หลีกเลี่ยงแก๊สโซฮอล์นะจ๊ะเครื่องตระกูลนั้น
ครับ
โอ้
มีปัญหากับแก๊สโซฮอล์อยู่ประมาณหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ
โอ้โห
A class และ B class ล็อตพวกนั้นจะมีปัญหาเคสนี้อยู่ อันนี้ฟังจากพวกบรรดาช่างซ่อมเบนซ์มา บางคนสมัยก่อนมันมีเคสก็เราว่านะ หาคันอื่นไหม
คิดว่าหาคนอื่นเถอะ
หาคันอื่นเถอะ
คันอื่นเป็นทรงกล่องไม่เอา Xpander ไม่เอา Ertiga ไปไหนดี
งบ500,000ให้แม่บ้านเน้นรับส่งลูกนะ
โอ้ Stargazer มีมือสองไหม
ไม่เอา ไม่ใช่เรื่องเขาจะไม่เอารถอินโด
Stargazer มันได้มือหนึ่งตั้งแต่ clearance sale แล้ว499
แล้ว Honda Freed อะ
อุ้ยฝีราคาแข็งมาก
ฟรี
Freed ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
มีประมาณแบบสี่ปลายอ่ะ
ก็ได้นะ 500,000
ก็ได้นะก็ได้นะถ้าหาได้อ่ะ
ถ้าหาสภาพดีได้อ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่เอามาเนี่ยมาแต่งกันหมดแล้วไง
แรงตามตังพังตามตีนนะตอนเนี้ยสภาพอ่ะ
เออนั่นแหละตามนั้นแต่แล้วแต่ราคาในพวกแต่งๆนะขับกันซิ่งซะโอ้โห
เซียนต้าไง
ไม่
มันรถอินโด
ดังด้วยไม่ดังด้วย
ไม่
มันรถอินโดอ่ะ
เฮ้อ
เอาแล้วฟีดไม่ใช่รถอินโด
คือเขาอะหาระดับ W246 อะคุณจะมา Sienta คุณจะมา Freed แต่ผมว่ามันเขาก็ไม่เอาหรอกเอาจริง
คือถ้าจะเอา B class ตัวนี้ไปหา2ซีรีส์จะดีสักกว่าแต่2ซีรีส์ก็ยังแพงไง
ใช่แล้วมันต้องกล่องด้วยไงแม่บ้านเขาอยากได้กล่องอะ
ทำไมในหัวกูดันคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
นิสสันคิว
อ่ามา
Cefira
ตกใจนึกว่านิสสันคิว
โอ้
แต่ Cefira ก็เก่าไป
เก่าไปเก่าไป
เบาะพังแล้วมั้ง
เบาะไม่พังเบาะพังไม่ยากเพราะเบาะนั่นปอร์เช่ออกแบบนะมึงเบาะ
รถอะพัง
เออ
บางคันอยู่เชียงกงนะเนี่ย
Cefira อะ
พอยนี้ยุ่งยากว่ะ
เอางี้ทำไมเรากลับไปคิดถึงรถทรงกล่องอย่างนิสสันคิวไหม
ได้ผมคิดถึงคิ้ว
นิสสันคิว
จากสภาพเหรอ
ก็เท่าที่ฉันดูลูกพี่ลูกน้องฉันใช้อยู่มาเนี่ยคิวมันก็ตามสภาพอ่ะ
อืม
คนซื้อนิสสันส่วนใหญ่มันจะมี mindset แบบคล้ายๆกันอย่างนี้ตอนซื้อแม่งจะคิดมาอย่างดีคิดมาอย่างละเอียดรอบคอบกูแน่ใจแต่ตอนใช้รถกูจะไม่ค่อยถนอม
อืม
แม่งก็จะใช้จนกระทั่งมันพังไปซากอีกข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาขายต่อเนี่ยรถนิสสันส่วนใหญ่สภาพเลยไม่ค่อยจะดีไง
อืม
mindset คนจะเป็นแบบนี้
เจ๊ดำขายยังเจ๊ดำขายยัง
กูไม่รู้ว่าเจ๊ดำขายไปยัง
มิซูบิชิเดลิก้าไงตรงกล่อง
ไม่อยู่ในสมองเลยคันเนี้ย
อ้าว
มา
โอ้ตาย
มาแต่ละคัน
กล่องปะล่ะ
<laughs> กล่องอะยอมยอมยอมอะยอมเรื่องกล่องนี่แหละ
โตโยต้า BB เหรอ
ไปงั้นเลยเหรอ
เฮ้ยโตโยต้า BB ซ่อมง่ายอะไรเครื่องยนต์กลไกแม่งก็วีออสแต่ถ้ามึงเป็น 1,300ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อะไรตัวถังไม่ต้องห่วงเพราะอะไรตัวถังคือญี่ปุ่นเนี่ย
ได้นะ ซ่อมง่ายซ่อมง่ายจริง
BB แม่งขายดีแต่ BB gen แรกนะ
อืม
เออแล้วที่สำคัญคือ interior ก็ใช้ได้ด้วยนะโอเคนะพอ choice นี้ไม่เอารถอินโดแม่งไปยากเลยอ่ะ
เพราะไอ้รถพวกนี้ส่วนใหญ่มันใช้อินโดไง
ใช่
แต่ถ้าจะเอา B class ก็ไม่แนะนำอีกไง
อืม
คือมันเป็นรถที่ขับดีนะวันของมันเว้ยแต่พอมาดูเรื่อง maintenance เนี่ยแม่งจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยไง
อ้วกแตกนะคุณนะ
นี่โอ้โหมี
เอามา
ตามนั้น
คนช่วยเลือกมาเพียบเลย
อะไร
ไดฮัตสุไฮเจ็ต
โอ้โห
ไฮเจตาแม่
เชฟโรเลตสปิน
ไปไกลๆเลยอีสปินเนี่ยรถหาเนี่ยโอ้โหแม่งบอกเฮงซวยหวยแตกมาไม่แดกจะตายชัก
มันเป็นรถอินโดนะ
อเวนซ่า
ลูกจะถึงโรงเรียนไหมเนี่ย
ไม่ขอโทษนะขนาด Xpander เขายังไม่เอา
เออ
Avanza เขาจะเอาเหรอคะ
นั่นดิ
แม่งไม่มีอะไรเลยรถ
โตโยต้าวิชไหมพี่
เฮ้ย wish
เอ อ
wish wish
แต่ไม่จะเยอะหน่อยนะวิทเนี่ย
ไม่เยอะมือสองสภาพก็
เบาะขาดขาดพวงมาลัยลอก
เฮ้ยไม่แต่มันจะเหลืองบไปทำเยอะเพราะนี่เขามีตั้ง500,000วิชตอนนี้มันแสนกว่าบาทเอง
เออ
อ่ะไปรีทั้งคัน
หูถ้ามันอย่างนั้น Honda Stream เลยไหมล่ะมึง
เฮ้ยก็ได้นะ
แต่ต้องเป็น minor change แล้วนะ
เฮ้ยเอานะ
ต้องเป็น minor change เพราะ Stream รถขับโอเคนะ
รถใช้ดีนะเว้ย Stream ทำเป็นเล่นไป
แต่แค่ว่าอย่าเอา Stream gen แรกเพราะ Stream gen แรกอินโดประกอบส้นตีน
เออ
โอดิซี่ไป
มาก
เออ
เลยปะล่ะ
โอ้โห
Odyssey เหรอ
โฉมไหนโฉมไหน
เออ
โฉมไหนก่อน
โฉมไหน
RB ขึ้นมาอ่ะ
เออเผื่อเขางง
ปัญหาของ Odyssey Gen 3 ขึ้นมาเนี่ยคือทัศนวิสัยมันจะเหี้ยมาก
อืม
การกะระยะด้านหน้านี่คือแบบขอโทษนะ
ก็อยาก
กูว่ากูขับแจ๊สนะกูยังกะระยะง่ายกว่าเลยหน้าสั้นคล้ายๆกัน
เออเพราะบ้านเขา ใช้ฮอนด้านี่
แล้วผมว่านะ
อืม
เขาอะต้องมีความแบบอยากได้ภาพลักษณ์ในการขับรถคันนี้ไปที่โรงเรียนหน่อยหนึ่ง
ให้เมียเขาอะ
ถูกต้องแล้วผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงขับโอดิซี่ไปส่งลูกที่โรงเรียนอะ
Odyssey อะ ไม่ธรรมดานะ
ดูมีคลาส
ถูกว่า
ดูมีความเป็นคุณแม่แบบมีคลาส
อ๋อ
โอดิซี่ดีกว่าจริง
คุณแม่ที่มีสามีเล่นรถเป็นน่ะ
500,000นี่ซื้อได้ไหม
ได้300,000 กว่าบาทเองตอนเนี้ย
อุ้ยพี่เดี๋ยวนี้มันเหลือ300,000กลางๆเอง
ไปโอดิซี่ไป
เนาะ
แต่ Odyssey มันยาวกันนะ
ก็ยาวก็อยากได้กล่องมันก็เอากล่องยาวไปหน่อยดิก็เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องมา7
เรื่องของเขา เออ เขาไม่ได้บอกระบุเนี่ยว่าต้องเป็นกล่อง square
ก็ Xpander Ertiga ไม่เอา
ถูกไหม
Xpander ไม่เอายังไงไม่งานยากเลยกู
เอาไปเอาโอดิซี่ RB ไป
โอดิซี่ดีกว่า
ช้อยนี้ Odyssey นะครับ
ไปดู
หรอ
ไปดูมาไปดูมาถ้าเกิดไปดูมาเราไม่ชอบค่อยมาถามใหม่
ไม่เอาเหรอ
เออตามนั้น